กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีพี่น้อง FC ทุกท่าน เมื่อในมาอันอากาอีเสียพี่น้องมาบ้านบ่าวดาวกับน้องน้ำ
สบายดีพี่น้อง
สิมาเบิ่งอันเพิ่นเฮ็ดหยังก่อนนี่
สิวางโลหนึ่งเนาะ
เพิ่นปลูกเฮ็ด
สบายดีพี่น้อง
อ้าวบ่เฮ้ยคนละครึ่งโลฮะ มาแกง
สิประมาณโลหนึ่งเนาะดาเนาะ
โลเดียว
ได้สิอุดหนุนบ่าวดาวพี่น้อง ซื้อเฮ็ดน้ำเพิ่น
มึงซื้อเลยเฮ้ยกู
อ่ะ
สิกินน้ำ
มึงแห่งได้ซัพพอร์ต
กรอบมีดฮะ
ป้าเขาไปโฮสข้างในผู้ดาว สุจะก้อนอะไรนะ
200
เอ
ก็บ่ได้ปลูกว่า
อ
วางของวางขายดอกแค่ปลูกไว้แล้วก็
ไว้กินนะ
น้ำเช้ามากก็พอได้รดได้เบิ่งได้หยัง
ได้กินน้ำนะแม่นมีแนวอยู่แนวกิน
ตื่นมาก็มีกิจกรรมได้เฮ็ดได้ทำ
แม่นแม่นแม่นดีดี ถ้าแม่นว่าเขาอยากปลูกขายเนาะปลูกหลายๆเนาะดาว
มันก็มันบ่ได้กำไรคือเพิ่นอัดเองได้ เพราะว่าเฮาซื้อก็มันก้อน8
เขาซื้อนะ
บาทเลยพี่น้องเอ้ย
ซื้อก้อน8 บาทบ่ อันนี้ก็100ก้อนกันเท่าไหร่ดาว
มันก็ 100กับก้อนกับ800
800 200 1,600พันเผื่อค่า
1,600 มันบ่ได้หยังดอกอันนี้เบิดไป2,000นี่
ค่าสแลบเนาะ
มันบ่ได้ดอก
ขายได้อยู่ได้ขายแล้วเนี่ย
ได้ขายเงินหา600บ่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อซอย600ประมาณ600
ถ้าไปว่าอันขายโดยบ้านเฮานี่บ่ได้เนาะ
ขาย
นอกจากที่แบบผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเมา แบบเพิ่นตั้งเพิ่นหายเลยหั้นนะพี่น้อง
แม่
เพราะว่าอัน ก็ได้ถ้าประมาณนี้ก็สิบ่ได้
แต่ก็มันก็มีกิจกรรมมีแนวเฮ็ดนี่ใครกลัวตื่นมาเฮาบ่มีหยังเฮ็ดเนาะ
แม่น
เฮาก็พอได้ทำคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง มันก็เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งเนาะมันก็พอได้ลุ้นนะมันใหญ่มันยังพอได้เก็บมันก็มีความสุขดี
แม่นไหม ว่ามันงามนะเอื้อยังมากเลย เห็นนั่นของเบามีนะพี่น้องเห็นเราไปเก็บนะอู้ยสะอ้อนสะอ้อนแบบ มันงาม อันมันเฮิงอยู่จังเบิดนี่ดาว
คันเฮาอันนั้น รดน้ำมันได้ยังบ่ได้ก็ประมาณเดือน6พุ่นแหละเขาเจ้าว่า
นี่แหละ
ออกไปเรื่อยๆ
เนี่ยมันก็คุ้มนี่ได้สะ
ก็คุ้มอยู่แล้วแต่ว่า
เออ
มันก็สิบ่ออกหลายคือเก่านะมันก็สิพอได้เก็บอยู่
อันนี้นะยังบ่ได้เก็บบ่
ยัง
ดอกดำเนาะแซ่บได้ดอกดำนะ
นี่ก็เพิ่นจองโลหนึ่งแล้ว
มีคนจองแล้ว
โลหนึ่งว่าซั่นสิเก็บนี่แหละ
เออเอื้อกระดาวยังบ่มีสิเอา
มีละคนจองโลหนึ่ง
เออ มีคนจองแล้วก็ยามื้อหน้า
มื้อหน้าก็ได้แซดมาก็อยากก็แซดมาเฮาก็ส่งให้สบายบ่ยากดอก
อ่า อ่า อ่าได้ได้
ก็ได้ ง่าย
อ่ะ
ยังไงยังเนาะ
<laughs> โอ้อีเสี่ยวมอบเงินให้อันน้องลีดกับพ่อน้องลีด น้องเนี้ยก็เฮาก็บ่เคยอันได้มาถ่ายเพิ่นจักเทื่อพี่น้อง ครอบครัวอันน้องลีดเนาะ
นี่ก็มีข่าวดีแต่เช้าเลย
มาโทษน้องหลีดน้องเนย
เตียงสิเรื่องบ่นี่ ดีอยู่นี่สร้างแล้วนี่ ฮักเพ่งแล้วหนูห่วยเนาะ
บ่ฮัก บ่ฮักขึ้นเบิดหันชะสองสามก็บ่ฮักเตียงนั่น
อ่ะ
ดีอยู่ได้หาไม้แดงซ้ำ
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
สบายดี
โอ
งามงามมื้อนี้สิมีข่าวดีบ่น้อมื้อนี้
้ ลูกสาวน้องน้ำได้ข่าวดีพี่น้องเอ้ย
น้องเนยสิกินนม
ดีใจ
จกมาบัตรสักยา
นี่แหละได้
<laughs>
บัตรซักยา
บัตรฉีดยา
เจ้ายังบ่ได้ถิ่มอยู่บ่
เอาถิ่มให้ยังน่ะ
โอ้หิน
เราจะไปทิ้งยังไง
เขาบ่ให้ถิ่มที่
บ่ได้ให้ถิ่มบ่
แต่พวกผู้มีก็ยัง
เนี่ยเขาไปน้ำรถน้ำล่าง
แต่เขาก็บ่ได้ตรวจ
แพงเนาะ
ยังได้ถือบัตรนี่ไป
ดอกเนาะ
พวกบ่มีเขาเจ้ายังงันหายไปซักเลย
นี่ไว้ก็ดีแล้ว
พวกผู้มีก็เจ้าเข้าไปหาผ่านเขาได้
ไหวเนาะ
มาโทษอีเซียว
เถื่อ
อ้าโทษน้องเนย
เขาหายไปเลยเด้อว่านนี่แล้วเขาก็ถ่ายรูปไว้เลยแหละ เพราะว่าให้น้องแคท500
อ๋อ
อ๋อ
เงินเพิ่นผากมา120ดอน แต่ให้ตาอ่อยนะ500น้องแคท500น้องเนย250น้องหลีด250เรือหันเฮางาบ
<laughs> สัตว์
แม่เรือหันเพิ่นว่าให้ซื้ออยู่ซื้อกินแล้วก็แบ่งให้
ให้ตีน้อยบ่
กลัว
เสี่ยวแน่กับค่าน้ำมันรถเนาะ อันนี้นะ เพิ่นบ่เคยทักมาเฮาจ้าคืออะไรเพิ่นมาขอเป็นเพื่อนเพิ่นว่า แล้วเฮาเลยหับเอาแล้วก็โทรเพิ่นโทรมาเลยคุณป้าอันใจดีนี่ก็ได้
อืม
อืม
นี่ค่ะ
ขอบคุณอันคุณป้าหลายๆเนาะ
120ดอลน่ะเป็น เพิ่นเอาเป็นเงินกีบให้เนอกธนาคารน่ะตะกี้เพิ่นสิเอาเป็นเงินดอลให้นะคะเพิ่นบ่สะดวกไปแลกนะมื้อนั้นน่ะ พาเอาน้ำป้าแน่เพราะว่าเฮาเอาป้าไปโรงหมอ ก็เลยเอาเงินกีบออกมาเลย
อืม
<coughs> อู้ยลืมหมักชิดา
คิดได้ยัง
ดาวขอไปเอาชิดาให้แน่
เป็นยังห่วงเฮ็ดเพิ่น
หมักชิดาซื้อมาให้ยายหอมนวลนี่แล้ว
เดี๋ยว
ตาอยากหัวได้ซื้อมามื้อนั้น
ของนวลเป็นเราจะป่า
หมักชิดาโลนึง
โอ้เออเพิ่นอยากว่ะ
บ่
คืออัน
อันคุณป้าสั่ง
เพิ่นว่าสั่งนางมัก
หมักซิดาโลหนึ่งเขาจีปาเต้แล้วมาไว้ในกระตารถ
นี่นะ มันจนเบิดย้อนเท่าได้มือเท่าได้ลบกินนี่
อ๋อ
เนี่ย
เพิ่นนี่
สัมพอ
ต้นเลย
แล้วหอมนวลเนาะจำปาเพิ่นนี่
มาไว้พังสิว่า อยู่กระตารถอันในหนาหกหมอออกมาแล้วบ่
เออ
อ๋อ
เห็นหมักซิดาบ้านนี้นะ
อ้าว
แล้วจังไดไปซื้อเอาใหม่ คุณป้าเอ้ยสิได้เบิดเงินสองรอบไปซื้อเอาใหม่อีกโลหนึ่ง
เอามาไว้แล้วบ่เห็น
บ่เห็นออกมาแต่หกหมอน่ะบ่เห็น
หลักไปกินเนาะ เอาไป
เอา
อ๋อ
กินแล้ว
มีคนหลากติเฮ้ย
คอมหลัก
หมักซิดานั่น
คนลอยออกไปเลย
พี่ หน่วยหมักซิดาน่ะ4หน่วย
คนเอาไปนะ
เอา
คนเอาไปเขาจีปาเตอีก
ได้โลสองโลจัก
ป่าถูก
โลไป40,000
ลอย
อืม
เฮากะสิได้เงินน่ะ2,035,000เด้อป้าเด้อเป็นเงินกีบ เงินบาทน่ะ1,000เพราะว่าเฮาจกออกใส่แล้วเอาเงินบาทมาแทนเฮาจกออกเงินกีบออกใส่อันนี้ จกออก400,000พอดีอันเงินบาทน่ะ501,000 บาทนะแล้วก็500น่ะ250,000
อืม
อืม
อะไรเป็นเงินกีบทางบ้าน
ป้า
แม่นไหลเต็มเนาะ
เฮาเนาะ แม่นแม่น
ไหลเป็นเงินกีบเพราะว่าทั้งบ้านเฮานะมันสิใช้ง่ายคือเงินกีบ
อืม เวลาสิใส่แต่เงินกีบ
บอกตาอ่อยใช้ง่ายแล้วว่า
เออง่ายเลย
ง่ายเบิดต่อย
หูกัน
เพื่อทุกอย่างบ่สบายขนาดว่า
อยู่ดีมีแห้ง
เพิ่นได้เงินเลย
เก่งเด้อแม่ตู้
อีกอย่างหนึ่งอายุมัน
มันคนยืน
คนยืนเด้อแม่ตู้
อันน้องเนยอยากเว้าหยังก็เว้าโลดบ่มีไผให้เอาเว้าไปไว้พรน่ะอีก
ทอน
ขอให้ได้อีหยังอันนี้
ได้เงิน
ขอให้ได้เงินหลายๆเด้อ ไปเล่นก็เชียงโชคกะ
ยายหอมนวล
เดี๋ยว
ข่อยเป็นไผกับเจ้าเป็นเจ้า
บ่อันอยู่น้ำนอกน้ำหลายเนาะอันการเว้าการจาก็คือแหละ
บ่ถามถามมัน10คำมันก็บ่ตอบคู่มือนี่นะเฮาได้ชะเฮาได้ช่องมันได้10แล้ว
ฮะ
แม่
เออการเว้าการจาก็คือกันเลย
เที่ยงบ่แลมบ่แลมอยู่มาเที่ยงกูว่ะ มาเที่ยงมาเท่านี่บ่ว่ะ
ตาอ่อยเพิ่นก็อยู่เที่ยงบอกอยู่กับลูกสาวนี่มันอยู่ผู้เดียว
อยู่ลูกสาว
นั่นเถื่อมันก็เมื่อบ้าน
บ้านให้เอื้อย
เขาโรงเรียนนะว่าน้องน้องอันดีดเขาโรงเรียนเนาะ
อาชีพเพิ่นน่ะเฮ็ดหยังเผาถ่าน
ธุรกิจมืด
มืดเอาไป
ธุรกิจเพราะว่าดูดีเลยธุรกิจมืด
ขายถ่านกัน
ก็ไป
กันขายแพงเขาบ่มีผู้ซื้อขายถูก
คันเราน่ะขายแพงบ่ได้แน่เรา
ๆแม่น
ต้องขายถูก
ขายถือกันขายแพงเขาบ่เอา
คันคนอื่นน่ะขายแพงได้
แม่น
เออ
ขาย
ได้ซื้อจักสอบ
การซื้อก็เป็นอย่างไรเนาะ
โอ้เต้าไหนอหลีติ
เธอได้ยักสอบเฮ้ย
เก้าสอบ10สอบ
พา
มันรู้แล้วบ่ตัวเตาใหญ่บ่ได้
เต้าเราใหญ่อีหลี
ปั้นขึ้นมาอีกตัวเก่านะ
ได้ข่าวจักสอบปีนี้เห็นหน้าน่ะ
โอ้ยเขาประเทศ
บ่ได้เห็นบ่
เขาดำในเดือนนี้เขาก็เอา
เป็นหน้าหาให้
เรา
น่า
เนี่ยคือได้เขาวกินค่ะซื้อกิน หาเงินซื้อกินเขาวโล่วะซื้อเขาวโล่วะ
เขาโล
ซื้อเลยบ้านนี่ไปซื้อได้เหรอ
ไปซื้อเลยเขาเท้าโล
ซื้อข้าวโลบางมื้อบ่มีข้าว
ก็ซื้อมาม่าอ่าแหน่ไงเนาะ
กิน ยังไป
อืม
ชีวิตไปวันๆตายจากปีแล้วนี่การ์ตูนตาเนี่ย
อยู่ไป
สองห้อย
สาม
3 ปี
3 ปีแล้วคือว่าของได้เนาะไว
เจ้าน่ะจักปีเจ้าน่ะ
ห้อย1975 ปีเกิด
75
ๆไล่บ่เป็นดอก
อืม
คำบอกบวกลบคูณหารเอา
เออ
เนาะไอ้บ่คือพี่น้องเอ้ย
ชีวิตเราน่ะอิสระแล้ว
บ่คิดอยากมีใหม่บ่
ได้บ่
เออหมูสีดา
คือว่าแขวบ่มีบ่คือกินได้
เรียนนะ
นี่น่ะ
เอ้ยมันได้มาข้าม
เราก็หักลูกเราได้พี่น้องเมียตายปลาเราก็ยังอยู่แบบกับลูกเราเนาะเราก็แบบบ่ทิ่มลูกถึงสิถูกข์ก็ได้ก็บ่ทิ่มลูก คือบางคนน่ะบ่ได้จนสำลาวนะยังทิ่มปลาเนาะกับเว้าพื้นนะพี่น้อง แต่บ่ได้เว้าถึงไผเด้อพี่น้องเว้าแบบทั่วไป
ว่าเรื่องความเห็นแก่ตัวของคน
แม่น
มันก็บ่คือกันเนาะ
แม่น
เฮา
คนเฮามันก็บ่คือกันนั่นแหล้ว แต่ก็เสือในน้ำใจแล้วเนาะแบบว่าเราแบบหักครอบครัวหั้นนะ อยู่กับลูกสาว
ก็ดีใจ
11 มาบ่
ก็ดีใจเนาะที่ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซอยเรือทั้งน้องเนยน้องหลีแล้วก็ พ่อน้องหลีดเนาะ
แม่น
ขอบใจหลายเด้อขอให้อยู่ดีมีแฮง
แม่น
มีแห้ง
ร่ำรวยเด้อคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา ลาพี่น้องเลยเนาะ
เด้อแม่นแม่นแม่นอยู่ดีมีแฮง
ฝากกดไลค์ได้ไหมนี่ฝากช่องให้เจ๊ได้ไหม
เป้า
กำลังสิเว้าวันเว้าได้ไหมฝากกดไลค์กดแชร์
ครับ
เว้าบ่ได้
ได้เงินแล้ว อีนาย
เฮ้ยเฮ้ยเอาเงินคืนสาวเอาเงินคืน
เงินคืนแล้วบัดนี้นะ
ว้าวนะแม่กัน
ล้างไม้เดี๋ยวจะเอาเงินคืนก่อน ว่าได้ไหม
ฝากป้าลุง
ช่องไม่เท่า
ช่อง เจ เจใช้
เออ เจ๊สายแดง
เด้อป้าลุง กับช่องพระอีก ช่องเจ เอาเอาไม่ทำก็ผิดเอาเอาเลยฟังเพิ่นว่า
ช่องปังปัง
แม่นอยู่ดีมีแฮงสกูสุขคนเนาะพี่น้อง พบกันคลิปหน้าพี่น้องจ้ากลับสบายดีเด้อพี่น้อง
ว่าถือน้อง